คุณสามารถสร้างอนาคตคุณเองได้ ด้วยคำพูดที่คุณพูดกับตัวเอง เรื่องนี้มั่นใจได้เลยค่ะ วาจาที่คุณพูดกับตัวเองก็เหมือนประกาศสิทธิ์จากสวรรค์ เราต้องรับผิดชอบทุกคำพูดที่เราพูดนะคะ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่อะค่ะ มีแนวโน้มที่จะพูดลบกับตัวเอง ทำให้เขาสร้างชีวิตแบบลบๆขึ้นมา จริงๆแล้วอะค่ะ แบบนี้อะจะเกิดจากการประสบการณ์ที่สอนนะคะ เราเนี่ยจะต้องสร้างสรรค์โปรแกรม self-talk นี้ค่ะ ให้สื่อในทุกรูปแบบที่จะช่วยให้เราเนี่ยค่ะ สื่อสารสร้างชีวิตของเราด้วยพลังคำพูดนะคะ เราเชื่อสิ่งไหน สิ่งนั้นจะกลายเป็นความจริงในชีวิตคุณนะคะ พูดกับตัวเองในสิ่งที่ดี ฉันเป็นคนสุขภาพดี ฉันเป็นคนอ่อนเยาว์ ฉันหน้าเด็ก ฉันสดใส ฉันทำสิ่งใดก็มีแต่ความสำเร็จ ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง วันนี้จะเป็นวันที่ฉันโชคดี ทุกๆวัน ทุกๆทาง ฉันจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นดีขึ้น และเป็นประโยชน์กับผู้คน สิ่งที่ฉันสร้างสรรค์ทุกสิ่งจะเป็นสิ่งที่ดีต่อโลกมนุษย์ และช่วยเหลือผู้คน แล้วสิ่งนี้จะทำให้ฉันเติบโต มีแต่คนรักฉัน ปรารถนาดีกับฉัน ทุกๆวันฉันเก่งขึ้นในการควบคุมอารมณ์ตนเอง เมื่อฉันมีอารมณ์ที่ดี การกระทำของฉันก็จะดี และผลลัพธ์นี้ล่ะค่ะ จะดีตามสิ่งที่สำคัญมาก ฉันเป็นเจ้านายอารมณ์ตัวเอง ฉันมีจิตที่ยอดเยี่ยม คิดแต่เรื่องที่ดี สร้างสรรค์ ไอเดียใหม่ๆ เมื่อใดที่ความคิดลบผุดขึ้นมา ฉันจะเปลี่ยนโฟกัสทันที ไปที่เรื่องที่คิดแล้วมีความสุข ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันมีความสุขได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะฉันรู้ว่าความสุขมาจากความคิด และตราบใดที่ฉันเลือกคิดสิ่งที่ดี สิ่งที่ให้ความสุข ฉันจะรู้สึกสุขใจ ฉันมีจิตที่แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ธรรมดา และฉันสามารถใช้จิตในการเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ ฉันเป็นคนมีพลังอยู่เสมอ ทั้งพลังกาย พลังจิต และพลังใจ ฉันทำได้ ฉันทำได้ ทุกๆวันทุกๆทางฉันกำลังมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ฉันตั้งใจพัฒนาตัวเองในทุกด้าน เพื่อที่จะเป็นต้นแบบที่ทรงพลัง และเป็นหลักฐานให้แรงบันดาลใจแก่เพื่อนมนุษย์ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา ถ้าเขาพัฒนาศักยภาพในตัวเองทุกๆวันในทุกด้าน ฉันคือยอดคน ฉันเป็นคนที่เพิ่มพูนให้กับผู้อื่น ทุกคนที่ได้พบและมีความสัมพันธ์กับฉัน รู้สึกได้ว่าเขาได้เพิ่ม มีเพิ่ม ฉันเป็นคนหน้าตาดี มีออร่า ยิ้มแย้มแจ่มใส และเป็นที่ประทับใจกับทุกคนที่พบเห็นฉัน ฉันเป็นคนที่โดดเด่นทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เดินไปที่ไหนมีแต่คนมองชื่นชม และเมื่อเขาได้คุยกับฉัน เขายิ่งประทับใจในวาจาและสติปัญญาของฉัน ฉันเป็นคนที่ได้รับโอกาสต่างๆ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเสมอ เพราะฉันเป็นคนที่ทุกคนต้องการร่วมงานและมีความสัมพันธ์อันดีด้วย เพราะฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รักผู้อื่น หน้าตาบุคลิกภาพดี และพูดจาไพเราะ ฉันเป็นคนที่รู้จักการรักตัวเอง และเมื่อฉันรักตัวเองเป็น ฉันก็จะรักผู้อื่นเป็นเช่นกัน ฉันมีใจที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนที่มีเมตตากรุณากับผู้คน เพราะฉันรู้ว่าการให้สิ่งดีต่อผู้อื่น จะนำสิ่งดีกลับมาหาฉันมากขึ้น ฉันเป็นคนที่มีจิตแข็งแกร่ง ฉันเป็นเจ้านายของจิตของตัวเอง สามารถสั่งการให้มันนำผลสำเร็จในด้านต่างๆมาได้ และฉันก็เก่งขึ้นทุกวันในการใช้จิตของฉันเอง ฉันเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความรักให้กับผู้คน เพราะฉันรู้ว่าความรักคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล